การใช้งานโปรแกรม G-IDSS ของ isuzu นะ เมื่อเสียบเปิดโปรแกรมแล้ว เสียบกล่องอ่านนะเรียกไม่ถูกกล่องอ่านนะ เข้ากับปลั๊ก OBD แล้วเนี่ย มากดตรงนี้ นะเลื่อนมากดตรงนี้นะ select driver ปั๊บ แล้วก็มากดตรงนี้โอเคปั๊บ มันจะขึ้นตรงนี้แดงๆเนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจลบเลยก็ได้เนี่ยของเดิมลบเลยไม่ต้องสนใจลบเลยลบเลย อันนี้ลบให้หมดเลยลบให้หมดเลยดูนะ เนี่ยลบหมดแล้วเนี่ยหน้านี้เป็นไม่ต้องไปสนใจอะไรลบให้หมดเลยเนี่ยได้เลยเนี่ยดูนะ อันดับแรกเราเรียกดูหมายเลขเลยพอมันขึ้นแดงๆทีนี้ปุ๊บ เนี่ย เรากดเรียกดูหมายเลขหนึ่งครั้งโชกไป นี่คือแล้วหมายเลขเนี่ย ตรงคัสซีเนี่ยตรงนะเขาจะเขียนปกติแล้วกดปุ๊บ พอมาหน้านี้ปุ๊บเห็นไหม ยังว่างอยู่ไม่มีอะไร เรากดตรงนี้อีกทีนะดูนะ โชกให้ มันจะขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจกดโอเคเลย ปั๊บก็ให้ มันจะมาหน้านี้ทันที ข้อมูลวินิจฉัยเห็นยังเข้าได้เลยไหมเนี่ย เราก็มาดู ข้อมูลวินิจฉัยนี่นะ นี่บอกเลยนี่หมายเลขคัสซีตัวเมื่อกี้นี้ เครื่องยนต์ อะไรก็ว่าไปจะดูดีๆทั้งหมดจะดูเครื่องยนต์นี่ดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยดูเครื่อง มาแล้วจะดูอะไรอ่ะแสดงผลข้อมูลหรือดู TDC ที่ค้างอยู่ในระบบ บอกมาใช่ไหม ข้อมูล TDC มีไหมดูดิโอ้โหนี่มีบานเลยมีตั้ง9 13 ตัวใช่ป่ะมี13 ตัว อ๋อเรากลับไปก่อนย้อนกลับไปที่เดิมก่อนข้อมูลวินิจฉัย รอแป๊บหนึ่ง นี่ย้อนมาหน้าแรกนะ ดู DDT ทั้งหมดที่กล่องมัน ที่ไอ้เครื่องมือที่มันสื่อสารกันได้นะ แต่นี่เราถอดมาทดลองนอกรถ ถ้ามันติด มันมีกี่กล่องเนี่ยมันจะขึ้นให้หมดเลยดูลองติ๊กไปดู ดูซิว่ารถคันนี้มีกล่องอะไรบ้าง มี กล่องเครื่องยนต์เนี่ยไหมเนี่ยถ้าต่อกันได้นี่จะเป็นเครื่องหมายบวก เซนเซอร์แบตเตอรี่เนี่ยไม่มีต่อไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูนะอันนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นี่คือ อันนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ กล่อง TCM เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อได้เพราะเราไม่ได้เสียบกับรถ เราลงมาข้างล่าง ABS เนี่ยก็ต่อไม่ได้เนี่ยกล่อง ABS เนี่ย เห็นไหม EMO ระบบ isuzu อะไรเงี้ย ไม่สามารถเชื่อมต่อเพราะมันเป็นลักษณะที่ว่า เราถอดออกมาลองข้างล่างลอง เนี่ย ตรงนี้สำคัญคือต้องเปิดสวิตช์ออนไว้นะ
เรื่องไหนยังไงบ้างคะ
เห็นไหม จนมันครบแล้วเนี่ยก็จะหยุดอย่างถุงลมนิรภัยก็ต่อไม่ได้ไหมระบบ ABS อะไรก็ต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นได้แต่เดียวคือเครื่องยนต์นะดูนะ เนี่ยระบบเครื่องยนต์เนี่ยต่อได้ เห็นยัง ต่อได้จะดูอะไรก็ว่าไปจะซ่อมอะไร จะดูโค้ดลบโค้ดได้หมด อย่างเช่นเราก็จะย้อนมาตรงนี้ ดูข้อมูล TCC เนี่ย ปั๊บก็ให้เนี่ยมันก็ถามว่าจะลบหรือเปล่าเนี่ยไม่ลบทั้งหมด แต่วิธีลบทีละตัวเนี่ยยังไม่รู้ลบได้หรือเปล่านะ ลบทีละตัวไม่แน่ใจ เพราะว่า OBD ยี่ห้ออื่นมันก็ถ้ากดลบมันก็ลบทั้งหมดเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้ไม่รู้มันจะเลือกลบทีละตัวได้หรือเปล่านะ เอาละตามนี้ จะออกก็กดมาหน้า home เลยนี่ปั๊บก็ให้หน้า home หน้าแรก ยังไม่ต้องปิดเครื่องเลยจะไปเข้าคันอื่นแล้วก็ดึงปลั๊กออกปิดกันนี้ปุ๊บโดยที่ไม่ต้องไปลบนะ โอ้ถ้าลบเปิดเครื่องทีแรกนานมาก เราต้องการจะออกเลยไหมจบแล้วปิดเครื่องปิดสวิตช์ออกได้เลย ตัวนี้ ลบค้างก็ได้ไม่เป็นไรลบปั๊บก็ให้ นี่ลบเลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นมาอยู่แล้ว เดี๋ยวมันขึ้นข้อมูลที่เราใหม่อยู่แล้ว เนี่ยนะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ปิดสวิตช์เครื่องยนต์ ปิดสวิตช์เครื่องยนต์โป๊ะก็ให้ ขาดการเชื่อมต่อแล้วเอานี้ออกปุ๊บ จึ๊กขาดการเชื่อมต่อ ขาดการเชื่อมต่อครับ นี่ตรงนี้ เราลองดูสิ ไม่ได้เห็นไหม มันไม่ขึ้นแดงๆนะยังมันต้องขึ้นเป็นสี ตัวหนังสือตรงนี้ต้องขึ้นเป็นสีแดงแล้วถึงจะใช้งานได้เนี่ยตัวนี้ เข้าไปดูที เราเข้าตัวนี้ปุ๊บ ทำยังไงก็ไม่ได้เลยไหมเพราะเราไม่ได้เสียบสาย ไม่ได้เสียบสาย ตัวเชื่อมต่อไม่ได้เสียบสายก็ขึ้น เดี๋ยวเราจะลองเสียบไปดูนะ ลองเสียบไปดูโป๊ะเข้าให้เดี๋ยวก่อน ตัวไหนมาตัวนี้นี่จึ๊บ พอเสียบปั๊บมันจะมีเราก็เลย